QE และ QT คือนโยบายทางด้านการเงินของเหล่าธนาคารกลางทั่วโลกครับ ซึ่งมันส่งผลต่อ Money Supply ในระบบและกิจกรรมทางเศรษฐกิจครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินชื่อของทั้ง QE และ QT มากันบ้างแล้วจากเหล่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับด้านการเงินด้านการลงทุนครับคลิปวิดีโอนี้ครับ Uhas เราจะมาลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันอีกสักรอบหนึ่งครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับพวกเรา Uhas ดอท คอม และผมปาร์ควรากรอีกเช่นเคยครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเป็นปีที่หลายสิ่งหลายอย่างทั่วโลกครับ มีความปั่นป่วนอย่างมาก ตั้งแต่สภาพอากาศ climate change สภาพเศรษฐกิจ เทรนด์การลงทุน ขั้วอำนาจของโลกที่เกิดการสั่นคลอนครับ หรือแม้กระทั่งนโยบายทางด้านการเงินของเหล่าธนาคารกลางทั่วโลก ก็ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ เพราะว่าแต่ละประเทศนั้นกำลังเผชิญกับปัญหา เผชิญกับความท้าทายที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันสักหน่อยครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาและยุโรปครับกำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้ออย่างหนักครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำ QE ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด ซึ่งถ้าเจาะลึกลงไปที่ทวีปยุโรปครับ ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เจอกับแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ครับ จากเหตุที่รัสเซียนั้นบุกรุกยูเครนเกิดการคว่ำบาตรและปัญหาบานปลายส่งผลให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างมาก ส่วนประเทศอังกฤษถึงแม้ว่าจะออกจากสหภาพยุโรปแล้วก็ตาม แต่ก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียประมุขของประเทศอย่างควีนอลิซาเบธที่สอง และมีการเปลี่ยนนายกกลางคันครับ ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่คือลิสทรัสซึ่งเข้ามารับช่วงต่อจากบอริสจอนสัน เธอได้ผลักดันนโยบายอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ ซึ่งสวนทางกับชาติตะวันตกอื่นๆอย่างมากครับ และเป็นที่น่ากังวลว่าแนวทางการทำงานของเธอนั้นยิ่งจะเป็นการสุมไฟให้กับเงินเฟ้อให้มันร้อนแรงและยืดเยื้อมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนที่จีนนะครับ เจอกับการล็อกดาวน์เพื่อสกัดกั้นการระบาดของโควิดครับ ตามมาตรการ Zero โควิด ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในพื้นที่หลายพื้นที่เลยครับทำให้เศรษฐกิจนั้นหยุดชะงัก และรัฐบาลจีนนั้นต้องเตรียมการช่วยเหลือเอาไว้ อย่างเช่น นโยบายการผ่อนคลายทางด้านการเงิน มีการลดอัตราดอกเบี้ย และกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เรื่อยๆครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเหล่าชาติตะวันตก แต่วิถีชีวิตของพวกเขาไปจนถึงแนวทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นมีความแตกต่างจากชาติสหรัฐและยุโรปพอสมควรเลยครับ ตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ญี่ปุ่นนั้นพยายามคงมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินหรือว่า QE นะครับ คงเอาไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของพวกเขา แม้ว่าค่าเงินเยนนั้นจะอ่อนค่าทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว จากที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนั้นนะครับ มีทั้งธนาคารกลางที่ประกาศว่าจะเดินหน้าทำ QT อย่างจริงจังเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อ และก็มีธนาคารกลางอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยืนยันว่าจะยังคงทำ QE ต่อไปเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง และมีการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าแทรกแซงตลาดการเงินเพื่อรักษาระดับค่าเงินของพวกเขาให้อยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลป้องกันการเทรดค่าเงินเพื่อเก็งกำไร อย่างเช่นประเทศจีนหรือประเทศญี่ปุ่นครับ ร่ายไปซะยาวเลยครับ เรามาเริ่มต้นพูดถึงมาตรการ QT กันดีกว่าครับ เพราะว่าส่วนมากตลอดปี สองพันยี่สิบสอง นั้นมีการปูทางไปสู่การทำ QT กันเกือบทั่วโลกเลยครับ QT หรือ Quantitative Tightening ครับ นโยบายทางการเงินแบบตรึงตัวนะครับ ธนาคารกลางนั้นมักจะใช้ QT ในการลดปริมาณเงินสำรองในระบบ โดยดึงสภาพคล่องออกและลดปริมาณเงินที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจครับ เพื่อให้ระดับราคานั้นไม่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตามความร้อนแรงของเศรษฐกิจ เพราะว่าถ้าหากปล่อยไว้อย่างนั้นไม่ทำอะไรเลย แล้วก็มันจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อสูงที่เราเรียกว่า Hyperinflation ซึ่งเป็นผลมาจากการทำ QE ครับ QT นั้นก็จะเป็นนโยบายที่ตรงกันข้ามกับ QE อย่างสิ้นเชิงนะครับ มันคือการปรับงบดุลของธนาคารกลางอย่างเช่น เฟด นะครับ ให้กลับมาอยู่ในระดับปกติ ส่วนใหญ่แล้วการทำ QT นั้นมักจะเกิดขึ้นหลังจากการเพิ่มปริมาณเงินเข้าสู่ระบบอย่างมหาศาลจากมาตรการ QE ครับ ซึ่ง QE ครั้งแรกของประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเกิดขึ้นในปี สองพันแปด ครับ จากการทำ QT ของธนาคารกลางโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการดึงเงินออกจากระบบด้วยวิธีการ reverse repo หรือชื่อเต็มครับ reverse repurchase agreement หรือการขายพันธบัตรรัฐบาลที่ซื้อมาในช่วงที่มีการทำ QE ครับ ขายไปไหน ขายคืนสู่ตลาดครับ เงินก็จะออกจากระบบเศรษฐกิจมาและกลับไปสู่มือของธนาคารกลางครับ Money Supply ในระบบก็จะลดลงและค่าเงินก็จะแข็งค่ามากขึ้นนั่นเอง โดยวิธีการดึงเงินกลับสู่ธนาคารนั้นมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น non roll over ครับ แต่ก่อนจะพูดถึง non roll over เราต้องพูดถึง roll over กันก่อนนะครับ roll over นั้นคือการที่ธนาคารออกพันธบัตรมาแทนที่พันธบัตรที่มีการหมดอายุไปแล้วครับ ส่วน non roll over นั้นก็จะตรงกันข้ามครับ คือการที่ธนาคารนั้นตัดสินใจไม่ออกพันธบัตรใหม่มาแทนที่พันธบัตรเก่าที่หมดอายุไปแล้ว ทำให้ปริมาณพันธบัตรรัฐบาลในตลาดนั้นลดลงครับ และธนาคารกลางจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อดึงเงินออกจากระบบเศรษฐกิจมากขึ้นครับ อีกหนึ่งวิธีครับคือการที่ธนาคารนั้นปล่อยให้พันธบัตรที่ซื้อมานั้นหมดอายุไปตามเวลาของมัน รัฐบาลซึ่งอยู่ในฐานะลูกหนี้ของธนาคารนะครับ ก็จะต้องจ่ายเงินคืนตามมูลค่าและเวลาที่กำหนดเอาไว้ที่หน้าตั๋วพันธบัตรรัฐบาลครับ ส่วนธนาคารที่เพิ่งได้เงินมาครับ ก็จะไม่นำเงินเหล่านั้นไปซื้อพันธบัตรใหม่กลับมาเหมือนเดิม ซึ่งวิธีการแบบนี้ครับจะทำให้ เงินส่วนนั้นหายไปจากระบบ และเป็นการลดงบประมาณของรัฐบาลไปในตัวครับ แนวทางที่ว่าไปนั้นครับเป็นไปตามภารกิจหลักของธนาคารกลางนะครับ ซึ่งนั่นก็คือการควบคุมการรักษาการคงไว้ซึ่งสภาพเศรษฐกิจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการกระตุ้นให้เกิดการจ้างงานเต็มอัตราและควบคุมระดับเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และถ้าหากว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงเกินกว่าระดับเป้าหมายที่พวกเขาเหล่าธนาคารกลางตั้งเอาไว้แล้วก็มันก็อาจจะกดทับอำนาจการซื้อของผู้คนในประเทศนั้นๆและส่งผลลบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจได้อีกด้วย ฉะนั้นครับเพื่อจัดการกับเงินเฟ้อเหล่าธนาคารกลางก็จะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดการกู้ยืมของทั้งภาคครัวเรือนภาคธุรกิจหรือแม้กระทั่งการจำนำการจำนองครับลดความต้องการในการซื้อสินค้าซึ่งนั่นจะช่วยให้ราคาในตลาดนั้นมีความคงที่มากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมีการปรับตัวลดลงซะด้วยซ้ำครับหลังจากนั้นการทำ QT ก็จะเริ่มต้นขึ้นครับและเมื่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนั้นฟื้นฟูกลับมาสู่ภาวะปกติแล้วธนาคารกลางก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินนโยบาย QT อีกต่อไปครับและมักจะกลับไปทำ QE เพื่อกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจเป็นวงจรเช่นนี้เองครับการทำ QT นั้นส่งผลกระทบต่อระบบการเงินและตลาดหุ้นอย่างไรเราต้องย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีตนะครับของการทำ QT ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผลกระทบส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงมากๆในระยะเวลาไม่กี่เดือนครับซึ่งนั่นทำให้ผลตอบแทนในระยะยาวมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นและต้นทุนทางการเงินก็สูงขึ้นด้วยเช่นกันสร้างแรงกดดันต่อตลาดตราสารหนี้อย่างมากครับโดยเฉพาะหุ้นกู้ที่มีความน่าเชื่อถือในระดับต่ำราคาของมันก็ยิ่งจะปรับตัวต่ำลงไปอีกในระยะยาวเนื่องจากสภาพคล่องในตลาดนั้นลดน้อยลงและอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นครับจึงดึงดูดให้นักลงทุนนั้นแห่ไปสะสมเงินสดหรือสกุลเงินดอลลาร์ครับหรือเงินที่มีการขึ้นดอกเบี้ยแรงมีดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงนั่นเองเงินทุนจำนวนมากครับก็จะถูกดึงออกจากระบบเศรษฐกิจทั่วโลกโดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ Emerging Market ครับที่ตลาดภายในประเทศนั้นยังไม่มีความแข็งแรงมากพอครับซึ่งจะได้รับผลกระทบมากกว่าประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจแข็งแรงมากกว่าและที่สำคัญครับ QT นั้นอาจจะทำให้ตลาดเงินนั้นสั่นคลอนได้ครับและอาจจะกระตุ้นให้เกิดวิกฤตทางด้านการเงินโลกยกตัวอย่างเช่น Recession ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับเกิดการเทขายหุ้นและเทขายพันธบัตรจำนวนมากนักลงทุนก็จะตื่นตระหนกเป็นวงกว้างนะครับเพราะว่าตลาดนั้นขาดสภาพคล่องและสกุลเงินนั้นมีการแข็งค่าขึ้นอย่างมากยกตัวอย่างการทำ QT ของสหรัฐอเมริกาในปี สอง พันยี่สิบสอง กันบ้างครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เฟดได้ประกาศเดินหน้าทำ QT และจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายจนกว่าจะสามารถดึงเงินเฟ้อที่ร้อนแรงกลับลงมาได้ ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ เฟดได้อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มเข้าไปมากเกือบ เก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตามนโยบาย QE เพื่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปี สองพันแปด และสู้กับโควิดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ครับ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนครับ เฟดจะปล่อยให้ทรัพย์สินมูลค่าประมาณ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ครบกำหนดไปตามเวลาครับ และจะไม่มีการ re-invest ภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้านอกจากนั้นครับยังมีแผนการดึงเงินออกจากคลังด้วยครับ เดือนละประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และอีกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ จาก เอ็ม บี เอส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Mortgage Backed Security อย่างเช่นสินเชื่อบ้านเป็นต้นนะครับ ในช่วงเวลา สาม เดือนแรกตัวเลขจะเป็นเช่นนี้ และหลังจากนั้นครับก็จะมีการปรับตัวเลขดึงเงินออกจากระบบเพิ่มสูงขึ้นครับ เป็น หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาต่อมาครับ ซึ่งยังไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเลขนี้จะคงอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่มาดูกันที่ QE Quantitative Easing กันบ้างครับ นโยบายผ่อนคลายทางด้านการเงินครับ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ QT ครับ คุณผู้ชมลองเดาเล่นๆดูสิครับ ถ้าเกิดว่าสหรัฐได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม เสร็จสิ้นไปแล้ว จนมั่นใจแล้วว่าพวกเขาสามารถเอาเงินเฟ้อที่ร้อนแรงนั้นกลับลดลงมาอยู่ในระดับเป้าหมายได้ พอถึงจุดนั้นครับ ไม่นานครับ เฟดก็อาจจะกลับมาใช้มาตรการ QE อีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วครับ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าอย่างนี้ คุณผู้ชมเห็นได้จากข้อมูลในตารางนี้เลยครับ ซึ่งมันคือไทม์ไลน์อัตราผลตอบแทนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ระหว่างช่วงการทำ QE และ QT ของสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐนั้นเคยมีการทำ QE มาแล้วถึง สี่ ครั้งครับ ซึ่งครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ส่วนใหญ่การทำ QE ของสหรัฐนั้นมักจะกินเวลาไม่เกิน สอง ปีนะครับ ซึ่งเราเห็นได้จากข้อมูลนะครับว่าช่วงเวลาที่เฟดดำเนินนโยบาย QE นั้นจะทำให้อัตราผลตอบแทนสูงขึ้นขนานกับปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจครับเข้าเรื่องดีกว่าครับ QE นั้นคือเครื่องมือนโยบายที่ธนาคารกลางนั้นใช้เพิ่มเงินสำรองเข้าสู่ระบบโดยการซื้อหลักทรัพย์จากตลาดรวมไปถึงการลดอัตราดอกเบี้ยให้อยู่ในระดับต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ธนาคารกลางนั้นมักจะใช้มาตรการ QE ในช่วงที่เศรษฐกิจมีการเติบโตชะลอตัวหรืออาจจะถึงขั้นหยุดชะงักเลย ธนาคารกลางก็จะเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลคืนและหลักทรัพย์อื่นๆด้วย โดยจะอัดฉีดเงินสำรองเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มความคล่องตัวให้กับธนาคาร โดยอนุญาตให้เหล่าธนาคารนั้นปล่อยกู้เงินได้ง่ายขึ้น เงื่อนไขและความยุ่งยากน้อยลงครับ ซึ่งในภาพรวมครับ QE ของสหรัฐนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งจากนโยบายงบประมาณของประเทศ และนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางครับ ยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลอาจจะปรับนโยบายงบประมาณเพื่อขยายปริมาณ Money Supply ครับ ส่วนเฟดก็อาจจะสร้างแรงจูงใจด้วยนโยบาย ซึ่งส่งผลต่อ Money Supply ในระบบเศรษฐกิจครับ ส่วนทางด้านการคลังของสหรัฐครับ ก็สามารถพิมพ์เงินสร้างเงินขึ้นมาใหม่ได้ และใช้กฎหมายการจัดเก็บภาษีรูปแบบใหม่ที่เอื้อต่อการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบครับ ทั้งหมดนั้นครับสามารถส่งผลให้เกิดเม็ดเงินใหม่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมครับ การที่ปริมาณเงินเพิ่มเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดย QE นั้นมาพร้อมกับความเสี่ยงด้วยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือค่าเงินจะอ่อนค่าลงอย่างมากครับ ซึ่งมันดีต่อการส่งออก แต่ในมุมของการนำเข้าครับ มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าต้นทุนในการนำเข้าก็จะปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งอาจจะผลักดันให้ราคาผู้บริโภคนั้นสูงขึ้นตามไปด้วยครับ นอกจากนั้นครับ คนในระบบเศรษฐกิจครับ มักจะมองว่าเงินใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั้นมันหาง่าย มันเป็นเงินง่ายๆ เป็นเงินที่รัฐบาลแจก พวกเขาเหล่านั้นก็จะใช้โอกาสนี้ครับในการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า และมักจะตามมาด้วยปัญหาอย่างเช่น ภาวะเงินเฟ้ออยู่เสมอครับ เนื่องจากสภาพคล่องของธนาคารนั้นยังไม่มีความแน่นอน ในบางครั้งครับการใช้ QE นั้นก็อาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ เมื่อมันไม่สามารถกระตุ้นให้เศรษฐกิจเติบโตได้ เนื่องจากตัวเลขเงินเฟ้อณเวลานั้นอาจจะอยู่ในระดับที่สูงอยู่แล้ว และตัวเลขอัตราการว่างงานก็อาจจะสูงอยู่แล้วด้วย ซึ่งก็จะทำให้เกิด stagflation แทนที่นะครับ ตัวอย่างการใช้ QE ในสหรัฐซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสี่ ครับ เพื่อต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่หรือ Great Recession ครั้งนั้นครับเฟดได้เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลและสินทรัพย์อื่นๆ เพื่อเพิ่มงบดุลและเพื่อกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจครับ ทำให้ธนาคารต่างๆนั้นมีทุนสำรองเกินถึง สองจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ส่วนในทวีปเอเชียก็เคยมีการใช้ QE ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นได้เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทางธนาคารกลางญี่ปุ่นจึงใช้นโยบาย QE เพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อและเพื่อกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งแนวทางของธนาคารญี่ปุ่นนั้นต่างจากเฟดนะครับที่เข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล ธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นได้ซื้อหนี้ภาคเอกชน private debt และหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แทนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นกลับล้มเหลวครับ เพราะว่า จี ดี พี ของประเทศญี่ปุ่นนั้นลดลงจาก ห้า จุดสี่ห้า ล้านล้านดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ สี่จุดห้าสอง ล้านล้านดอลลาร์ครับ สรุปข้อแตกต่างของ QT และ QE กันสักนิดนึงครับ QE นั้นคือนโยบายการเงินที่เพิ่มงบประมาณให้กับธนาคารกลาง อย่างเช่นเฟดนะครับ โดยการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลรวมถึงทรัพย์สินอื่นๆ อย่างเช่น เอ็ม บี เอส เช่นสินเชื่อบ้านเป็นต้นครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็จะเป็นการเพิ่มเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และปรับอัตราดอกเบี้ยให้ลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการกู้ยืมและการลงทุนเพิ่มเติมของธนาคารครับ ส่วน QT นั้นเป็นนโยบายทางการเงินที่ปรับลดปริมาณเงินของธนาคารกลางลงนะครับ โดยการขายพันธบัตรรัฐบาลหรือปล่อยให้มันครบกำหนดไปอย่างนั้นครับ จากนั้นจึงถอดมันออกจากงบประมาณครับ โดยรวมแล้วครับเป็นการลดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ พร้อมกับเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้น และนั่นคือทั้งหมดสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ QE และ QT ที่พวกเรา Uhas นำมาฝากกันครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อยากจะบอกต่อกดแชร์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ครับ เพื่อจะได้มีแจ้งเตือนถึงคุณผู้ชมทุกครั้งที่ช่องเรามีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ครับ สำหรับวันนี้ครับพวกเรา Uhas ดอท คอม และผมปาร์ควรากรต้องจากกันไปเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด